มาต่อกันที่ อี พี นี้นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วที่มันวัดปลาแล้วไม่ติดนะครับปลาหลุดไปถึงกับน้องร้องเลยจังหวะนี้
โอ้โหหลุดครับ เมื่อกี้โดนนะครับโอ้โห
ถึงปลาจะหลุดไปแต่ก็ยังไม่ท้อครับ บักลักไก่มันยังสู้ต่อครับพี่น้อง
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เมื่อกี้หลุดเสียดายจัด
หลังจากมันบ่นพึมพำไปมันก็ทำการแสดงต่อไปนะครับพี่น้อง ตีไปเรื่อยๆพันมาแล้วก็ตีกลับไป ตีกลับไปแล้วก็ตีกลับมา จนถึงเวลาปลาชะตาขาด เรียบร้อย เรียบร้อยน้องร้องลักไก่จัดแล้ว โดนจนได้ครับพี่น้อง มันตีพยายามตกมาเป็นเวลานับปีจังหวะนี้มันโดนจนได้ครับ เวลาทำการของลักไก่โชว์ผลงานแบบตึงๆครับพี่น้อง ได้ปลาไม่เท่าไรนี่ หน้าตานี่ตึงนี่ถ้าโยกซ้ายโยกขวาน่าโดนขมับบังแต่จักทีเด้อครับพี่น้อง ถ้าใครเจอมันก็จัดมันจักโบกเด้อครับ มันใส่จัดเลยมันนี่กวนตีนอีหลีครับ ได้ปลามันพูดไม่หยุดแล้วครับ มันขี้โม้อยู่นั่นแหละครับ แต่เสียงหน้ามันดังผมเลยพากใส่เองเลยละกันดูมันโม้นะครับ
มาเลย เต้นใจเต้น
ใจตื่นเต้นจัดเลยครับพี่น้อง อีกใจหนึ่งก็กลัวมันหลุด ถ้ามันหลุดมานี่คงนั่งน้ำตาลิ้นน่ะ แต่ตอนนี้มันเป็นวันของผม คือต้องได้ตัวเท่านั้นครับพี่น้อง เยอะกันนานอยู่ครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลาในการขี่โมนานนิดนึง เพราะว่าปลามันไม่ขึ้นมาจักทีครับ ตีน้ำต้อมแต้มต้อมแต้ม รอสวิงจากเซียนฟุกฟูพารากอนจัดให้ครับ นี่มาแล้วครับ
ลองหัวทีเดียวนะปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย
สองสองเข้าแล้วนะ
โอ้อ้วนเลย
เฮ้ย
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 สามโลวะเนี่ย
เอ้ยอู้
เฮ้ย
สามโลวะเนี่ย
โอ้ได้ยังได้ครับไม่ใหญ่วะ ไม่ถึง
โอ้โคตรใหญ่ ใหญ่มาก
สี่โลวะเนี่ย
โอ้ย
ด้วย
เอาเรื่อง
ช่างดิ ไอ้แดงตาเดียวแล้ว
ไอ้แดง
เน่เน่สีในมันนี่
สีแดง
แดง
สีแดงวะ
เอาจนได้ครับโอ้โหรักไก่ทำการรู้เรื่องหวานเจี๊ยบขอถ่ายรูปก่อน
โอ้
พี่น้องมาดูหน้าตาลืมๆของมัน นี่นะครับผลงานหนาจังๆบักสัง เบิ่งไปครับ มีเยาะเย้ยนี่ได้ปลาทำตาลอยเหมือนถือฟอยมานี่ โชว์แอก ได้ตัวนี้คุยไปถึงอีกสามปีนู่นแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้น้ำหนักสองกิโลนะครับ แต่โม่ไปแล้ว หลายวันหลายเดือนหลายปี จุกไปจักทีหวานเจี๊ยบ